ประโยคใดต่อไปนี้ไม่มีคำตายครับผมหนึ่งหนองบัวลำพูอยู่ในถิ่นอีสานสองวินกินขี้อยู่หน้าปากซอยสามบ้านย่าเราอยู่ปทุมธานีสี่จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
ข้อสอง
พี่วินจะตอบข้อสองคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ผิดนะครับเชิญไปกินขี้ปากซอยด้วยนะครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
แม่อะไรอ่ะแม่อะไรอ่ะแม่แม่แม่เอียอะไรอ่ะแม่กาเหรอ
เป็นการระบน
กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยไม่งั้นผมจะกระทืบไอ้พวกนี้
โอเคสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลืมไปยังครับผม พ่อตายกูไปละ
เย้
เย้
โอเคนะครับวันนี้เราอยู่กับนักเรียนทั้งหมดสี่คนนะครับคนแรกได้แก่นะครับนักเรียนวินนะครับผม
จ้าเจ้าของช่องจ้า
ครับใครไม่รู้นะครับอ่าขอเชิญตมมาเรียกเขาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับอ่า
อะอะไรวะ
เป็นคำเมนนะครับคนที่สองนะครับชื่อว่าน้องปายนะครับคนที่สามชื่อว่าน้องโบครับผมและคนที่สี่ชื่อน้องแพทครับ
สวัสดีครับ เย้
วันนี้
อะไรอ่ะเป็นไร
ไม่มีอะไร
ลิงหลุด
ขอเชิญนักเรียนทุกคนเข้าสู่คาบเรียนภาษาไทยนะครับวันนี้เราจะมาทายเกมตอบคำถามในหมวดหมู่ภาษาไทยกันครับผมซึ่งในการตอบคำถามนะครับจะมีอยู่คำถามทั้งหมดสี่โหมดนั่นก็คือโหมด Easy จะได้คะแนนทั้งหมดห้าสิบคะแนนหากคนตอบถูกโหมด Normal หรือโหมดปานกลางจะได้คะแนนทั้งหมดหนึ่งร้อยหากตอบถูกโหมดยากหรือโหมด Hard จะได้คะแนนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนหากถูกตอบถูกตอบถูกโหมด Legendary จะได้คะแนนทั้งหมดสองร้อยหากตอบถูกครับผมซึ่งทั้งสี่คนนี้จะต้องเลือกคำถามมาหนึ่งคำถามจากแต่ละหมวดนะครับผมเพื่อมาตอบคำถามนะครับใครได้คะแนนมากสุดก็จะเป็นผู้ชนะใครได้คะแนนน้อยที่สุดก็จะถูกลงโทษนะครับซึ่งผมจะเป็นคนที่บทลงโทษให้เองนะครับซึ่งบอกเลยว่าเจ็บแสบแน่นอนนะครับ
อ่ะมาพร้อมละ
ใครเลือกใครเลือกอ่ะใครเลือก
อ่ะให้ใครเลือกก่อนดี
เอางี้ใครอ่ะอ่ะฮะให้นักเรียนเลือกสิมึงให้นักเรียนเลือกสิมึงให้นักเรียนเลือกสิ
กูเนี่ยแหละ โอเคกูเลือกเอง อ่า อ่ะ
ให้นี่เลือก
ไปไปกันเลยไปกันเลย
ได้โหมดอะไรครับ
ฮะได้อะไรอ่ะโหมดเอาโหมด easy
Legend ครับ Legend ครับ
Easy ข้อที่เท่าไหร่ครับ
ครับเลขหนึ่งครับ
โอเคข้อที่หนึ่งเราจะมาดูกันซิว่าจะ easy หรือ easy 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 นะครับมาเจอกันนะครับอ่านั่งก่อนครับขอเชิญลิงทั้งสี่ตัวนั่งก่อนนะครับมาตราตัวสะกดใดต่อไปนี้ที่ต้องใช้อักษรตรงตามมาตราเท่านั้นครับข้อที่หนึ่งแม่กง
เอ้ยลืม
ข้อที่สองแม่กบข้อที่สามแม่กดข้อที่สี่แม่น้ำเอ้ยแม่กดครับผมอ่ะสามสองหนึ่งตอบครับอ่าพี่วินคือคนแรกนะครับตอบว่าแม่อะไรครับ
อ่าแม่กงแม่กง
คำตอบว่าแม่กงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
ถูก อ่ะ
เฮ้ยเรื่องนี้ไงวะ
เอ้ยมั่วมั่วเอ้ย
ถูกเหรอ
โอ้ยม่วง
ถูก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 
ถูก
เรียกผมว่าแชมป์ภาษาไทยครับผมทุกคนคือผมเคย
เอ้ยมั่ว
จบมหกมาได้ไงเนี่ย
เขียน
มั่วมั่ว
คือผมเคยผมเคยเขียนร้อยกองส่งประกวดแล้วผมชนะนะครับทุกคนไม่ได้โม้นะครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ที่โจทย์ข้อสอบปสามครับ
มา
แบบนี้ไม่รู้
ขอเชิญพี่วินครับอยากจะได้คำถามใดโหมดใดต่อไปครับเลือกเลยครับ
อยากลองเชิงอ่ะสองร้อยสี่มาเลย
สองร้อยสักข้อสองร้อยข้อไหนครับ
สี่ครับสี่สี่
ข้อสี่นะครับมา
อยากลองเชิงอยากลองเชิง
คำถามข้อสี่มีคำถามว่าข้อใดต่อไปนี้สัมพันธ์กันข้อหนึ่งขนมบัวสาวขนมดอกบัวข้อสองผลอัมพวากระท้อนทับทิมข้อสามผลอุลิศแตงโมข้อสี่ขนมทองฟูขนมฝอยทองครับ อ่ะพี่วิน
ข้อสี่ครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับเชิญกรุณาออกไปจากสตูดิโอนะครับไปเขียนกำแพงคุณเลยนะครับไปเลยนะครับอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่สองเป็นคนตอบก็คือน้องโมนะครับเมื่อกี้ผมเห็นขึ้นมาก่อน
อ่าข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง
สี่สี่ สี่สี่
ข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่ผิดครับ ขอเชิญทั้งคู่เลยนะครับไปเขียนกำแพงวัดนะครับ
ตอบแล้วตอบแล้ว
เออพอไอ้ผมก่อนผมก่อน
อ่าเมื่อกี้น้องไปก่อนอ่าเมื่อกี้น้องคนนี้ก่อนน้องไปนะครับ
อ่าข้อสามครับข้อสาม
ข้อสามเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมผลอุนิจ
เฮ้ยเฮ้ย
แตงโมครับ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
แน่นอนแน่นอน
เป็นคำราชาศัพท์นะครับ
มันมั่วถูกอ่ะเฮ้ย
ไม่จริงไม่จริง
แล้วคนคนแรกทำไมผิดอะครับ
อะ
เขา search มา
และและคือหลังกล้องขอถามในวันที่ตอบมาเนี่ยที่ตอบถูกนี้คือคือรู้จริงหรือว่าอะไร
มั่วครับมั่ว
อ่ะ น่ะกูว่าละ
เออคือถ้าเกิดเป็น choice คือคนที่สี่จะตอบไม่ได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับทุกคนคือถ้าเกิดเป็นช้อยคนที่สี่ตอบไม่ได้
ให้คะแนนน้องปายไปคะแนนสองร้อยคะแนนครับผมคำถามต่อมานะครับน้องปายอยากจะได้คำถามโหมดที่เท่าไหร่ครับโหมดใดบ้างอ่ะเชิญมาเลยครับ
เอาร้อยห้าสิบครับเอาสีเหลืองๆอะ
ร้อยห้าสิบเอาข้อที่เท่าไหร่ครับ
เอาข้อที่สามครับ
โอ้ยแป๊บหนึ่งจดแปลก
คำตายคำถาม
ไอ้โจทย์นี่ปายเคยเห็นแล้วเมื่อกี้
ประโยคใดต่อไปนี้ไม่มีคำตายครับผมหนึ่งหนองบัวลำพูอยู่ในถิ่นอีสานสองวินกินขี้อยู่หน้าปากซอยสามบ้านย่าเราอยู่ปทุมธานีสี่จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
อีเหี้ยข้อมึงโจทย์คอยมากยากพูดตรงโจทย์ยากชิบหายเลย
ตายมันคือคำอะไรอ่ะ
มันมีวิธีจำอยู่ปาย
เอออ๋อเอองั้นน่าจะอันนี้แหละน่าจะรู้
อาจารย์นี้แหละ
สามสองหนึ่งกดครับอ่ะแพทก่อนแพทก่อน
ข้อสี่ครับ
ข้อสี่เป็นคำตอบที่ผิดครับสามสองหนึ่งกดครับพี่วินคนแรกนะครับ
เอา
ข้อสอง
พี่วินจะตอบข้อสองคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ผิดนะครับเชิญไปกินขี้ซอยด้วยนะครับสามสองหนึ่งกดครับน้องโมนะครับน้องโมจะตอบข้อ
เอาไม่ใช่เหรอ
ข้อข้อสามครับ
ข้อสามเป็นคำตอบที่ผิดครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีใครตอบถูกนะครับ
ไอ้ว่าเราไปแดกเหี้ยดีกว่าไป
เฮ้ยมันแปลว่า
ข้อนี้คำตอบที่ต้องคือข้อหนึ่งนะครับ
ช่วยอธิบายด้วยครับเพราะอะไร
คำที่เป็นคำตายต้องลงท้ายตัวสะกดด้วยแม่กกแม่กบและแม่กดครับและจะต้องผสมด้วยสระเสียงสั้นถ้าหากไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ให้มาดูตัวสะกดอีกนะครับถ้าเกิดว่าลงท้ายด้วยแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กงหรือเป็นสระเสียงยาวเช่นอัมไอไอเอาจะเป็นพวกนี้จะเป็นคำเป็นหมดนะครับเรามาดูโจทย์กันนะครับน้องบัวลำพูอยู่ในถิ่นอีสานไม่มีคำตายสักคำนะครับเพราะว่าไม่มีตัวสะกดที่อยู่ในแม่กกแม่กบแม่กดนะครับอ่าสองวิดกินขี้ราปากซอยนะครับคำว่าปากเป็นแม่กกนะครับถือว่ามีคำตายนะครับบ้านย่าของเราอยู่ปะทุมนะครับคำว่าปะเป็นสระเสียงสั้นนะครับแล้วก็ที่สี่นะครับจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยเกิดเป็นแม่กดนะครับเพราะฉะนั้นสอง สาม สี่มีคำที่มีคำตายนะครับส่วนข้อหนึ่งไม่มีคำตายครับผมเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เย่
อะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจเลย
มาเรียนไทยอีกรอบ
เออ
กูว่ากูไปกินขี้เอง
เนี่ย
ไปเพิ่งเรียน
เมื่อกี้ผมเห็น
เอาตรงๆนะขอสารภาพ
ไปนะจ๊ะ ปาย
หัวเหลือง
ตาม
อะไรอ
แล้วตีเพื่อนอ่ะ
ตรงนะครับทุกคนบทเอ็นทุกวันนี้กูจะเขียนบทผิดเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูไปแดกขี้ก็ได้ครับ ต่อไปจะให้ใครเลือก
ผมผมไงผมตอบคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่ให้
โมเชิญเลือกเลยครับ
ผมเอา normal ครับ
ห้าสิบพอห้าสิบพอห้าสิบโอ้โหร้อยพอเลย
เอาข้อที่เท่าไหร่ครับ
ข้อสี่ครับ
คำว่าตึกเป็นคำมาจากภาษาใดหนึ่งภาษาบาลีสองภาษาจีนสามภาษาสันสกฤตสี่ภาษาไทยสาม หนึ่งตอบครับ
พี่วินก่อน
พี่วินก่อนพี่วินจะตอบ
เอาล่ะทุกคนได้เวลาโชว์โง่นะครับทุกคนถ้าเกิดผมตอบผมจะตอบถ้าตึกเนี่ยผมตอบว่าเป็นสันสกฤตครับ
อ่ะ
เฮ้ย
สันสกฤตเป็นคำตอบที่ผิดครับ
กูว่าแล้ว
เอ้ยภาษาจีนดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้
ใครบอกใครบอก
มีความรู้เหมือนมีความรู้
เฮ้ยรู้เยอะรู้เยอะ
สามสองหนึ่งตอบครับ อ่า
ไอ้ปลาย
น้องไปนะครับอ่าน้องใบจะตอบข้อนี้ว่าอะไรครับ
ภาษาไทยครับข้อสี่
ภาษาไทยเป็นคำตอบที่ผิดครับ
อ้าว ก็ต้อง
ตอนแรกพูดความรู้เลยนะ
โอ้โห
นับใหม่นะครับตอนนี้เหลือแค่น้องโมเอ้ยเหลือแค่น้องปายเอ้ยเชี่ยเหลือแค่น้องโมกับน้องแพท อ่านับใหม่นะครับสามสองหนึ่ง แพทก่อนครับแพทจะตอบคำว่าจีนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
จีนครับ เย
ไอ้ปลาทำไมไม่ตอบจีนล่ะ
ปลายตอบ้จีนตั้งแต่แรกก็ถูกแล้ว
เออไป
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
บวกคะแนนหนึ่งร้อยให้น้องแพทครับผม
แม่
เย
โอ้ย
นี่
อัน้นี้ไงก็ให้สาวไง
เฮ้ย อุ้ยไอ้สาวเหรอไม่ไปเฮ้ยไปหรือว่า
เฮ้ยก็กินมีเหรอตัวเลยเฮ้ย
君の虜になってしまえば。
พี่
หรือว่า
พี่จูเนียร์
ตอนนี้ผ่านมาก็เยอะแล้วนะครับคนที่เคยชนะรอบอนิเมะอยากจะอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
อ่าก็คือผมไปสู้เรื่องภาษาไทยแล้วกันครับเพราะวันนี้จะเขียนบทผิดอยู่เลยนะครับ
ขอเชิญคุณแพทนะครับจะเลือกคำถามโหมดใด
เอาดีเจน
legend เลยเหรอครับอ่าอยากจะได้ข้อที่เท่าไหร่ครับ
มีกี่ข้อ
มีสามข้อครับเหลือข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
เอาข้อสามไป
ข้อสามนะครับมา legend ข้อสามเป็นคำที่ไม่มีในพจนานุกรมภาษาไทยเวลาเที่ยงเสนาบดีนายคุมฐานคนหนึ่งฟีดาวูคนหนึ่งลงมานักข้าพเจ้าณกำปั่นเป็นบันทึกรายวันของออกพระวิสุทธสุนทรที่ไปเป็นราชทูตณกรุงปารีสตอนที่ขึ้นฝั่งณเมืองแบกคำว่าฟีดาวูหมายถึงใครครับสามสองหนึ่งพี่วินจะตอบว่าอะไรครับ
อันนี้แน่นอนครับผมคือผมมีความรู้มากนะครับไอ
อ่า
ไอฝีดาบูเนี่ยผมว่าแน่นอนครับผมหมายถึง
อ่า
ตอบครับกาลิเลโอครับผม
กาลิเลโอครับเป็นคำตอบที่ผิดครับขอเชิญคุณวินไปไกลๆสตรีทสตูดิโอเราด้วยนะครับโอเคใครจะอาสาเป็นคนต่อไปครับอ้าวพร้อมกดนะครับสามสองหนึ่ง อ่าน้องปานะครับจะตอบว่าอะไรครับ
นี่ เซอร์ไอแซคนิวตันครับ
เซอร์ไอแซคนิวตันก็ไปตอบคุณวินไปเลยครับแล้วก็เลี้ยวออกไปคู่นะครับอ่าถ้าเห็นท่อระบายน้ำก็โดดลงไปด้วยนะครับอ่าเหลือสองคนนะครับอ่าเหลือน้องโมกับน้องแพทนะครับ
ระเบิดไง
มึงตอบอะไรเกลเฮียมึงตอบอะไรเกล
อ่า
กดกดกดไปนะ
สาม สอง
กดไปนะ
หนึ่งจับไปแล้วครับเอ้ยทุยขอโทษ
เดี๋ยวเวลาเฮียอะไรทางพิธีการไอ้เฮีย
เอาไปนะ สามสองหนึ่งตอบครับอ่าน้องแพทนะครับจะตอบว่าใครครับ
มั่นใจมากอันเนี้ยโรนัลโด
ดาวินชีครับโอเคครับรอบนี้กูไปเองนะครับ
ไม่แต่ผมรู้นะเว้ย
อ่าตอบว่า
ทศกัณฐ์ครับ
ทศกัณฐ์เรื่องราวจะเป็นอย่างนี้นะโกษาปานลงเรือกำลังขึ้นฝั่งณเมืองแฟนะครับเจอทศกัณฐ์ยืนอยู่บนฝั่งนะครับคำตอบของข้อนี้คือฟีดาวูหมายถึงกะลาสีเรือหรือลูกเรือนะครับเป็นคำมาจากภาษาโปรตุเกสนะครับ
ใครจะรู้อ่ะ
อุ้ยโรนัลโดไง
โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีใครตอบถูกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้คนที่ตอบสุดท้ายเลือก
อันเนี้ย
อืมเอายากครับยาก
ยากอันที่เท่าไหร่ครับ
สอง
คำถามข้อนี้ถามว่า
เกิดแล้วกูแพ้เลย
หาทะแงแง่ฟ้าหาง่ายเบื่อหน่ายมงนักพักผินหาเดือนเพื่อนเถินเดินดินคืนนินในยนาหาได้คำว่าทะแงมีความหมายเดียวกับคำใดต่อไปนี้หนึ่งทราสองรัชนีกรสามมิตรสี่กัสมาครับ
โอ้โห โอ้โห
ขอเชิญตอบครับสามสองหนึ่งอ่าพี่วินตอบคนแรกนะครับ
กาสกาสมาครับ
อ่า กัสมาเป็นคำตอบที่ผิดครับ
มันมันมันคำว่าแถงไม่ใช่เหรอ
ทางแหทางแหอันว่าทางแหวันนี้กรรมการใจดีกรรมการไม่บินมาเพราะฉะนั้นจะไม่ให้คำว่าทางแห
เอ้า แต่กูตายแล้วนะ
ฮะ
ไม่มีคนอะไร
คำว่าทางแหแปลว่าดวงจันทร์ขอเชิญตอบภายในสามสองหนึ่งอ่าแพทตอบครับตอบว่า
ข้อข้อข้อสองครับ
ข้อสองรัชนีกรเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องครับผม
นั่นไงบอกแล้วไอ้แพททำไมไม่แบ่ง
รัชนีกร ว่าดวงจันทร์ครับผม
เพราะมันยาวสุด
ไม่แบ่งให้กูบ้างวะไม่แบ่งให้กูบ้างวะ
ไอ้ก็มันคล้ายๆกับทินกรที่แปลว่าดวง
อ้าวพี่วิน
ไอ้
อาทิตย์ไง
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสรุปคะแนนให้ฟังนะครับ ตอนนี้นักเรียนวินมีอยู่ ห้าสิบ คะแนน เย้
เย่
ตอนนี้นักเรียนปายนะครับ
เย
มีคะแนนอยู่ทั้งหมด
้
สองร้อย คะแนน
เย่
อุ้ย
เย้
ตอนนี้นักเรียนโมนะครับ
อุ้ยเข้าห้องนะครับเนี่ย
กำลังตามมาครับ
เย
ตอนนี้นะครับ
้
นักเรียนแพทมีอยู่ สามร้อย เอ้ย ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ คะแนน โอ้โห เยอะมากเลยครับ
โอ
อืม้แน่นอน
แล้วก็เริ่มจากเมื่อกี้แพทเป็นคนตอบถูกนะครับจะให้แพทในการเลือกคำถามต่อไปครับและเลือกคำถามโหมดใดครับ
ห้าสิบห้าสิบ
easy easy
easy ครับ
เออ
โอ้ย
เออ ที่เท่าไหร่ครับ
มาชิว
มีเหลือไหนบ้าง
เหลือสองสามสี่ครับ
เอาสอง
เฮ้ยไอ้คนง่ายอ่ะ
ว่าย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 
ๆคำนามคืออะไรวะเอ้ยคำนามคืออะไรวะ
อืม
ครับต้องเชื่อคุณไม่เคยเล่นเหรอ
ว่า เดี๋ยวจะอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะครับวินชอบกินขี้เอ้ยไม่ใช่วินชอบเต้นท่าตีลังกาคำใดเป็นคำนามข้อหนึ่งวินข้อสองเต้นข้อสามชอบข้อสี่ตีลังกาครับไม่ได้สามสองหนึ่ง
ไอ้เชี่ยไม่ได้
อืม มันไวมากเลยอ่ะ
ไอผมเห็นป้ายพี่โม
ไปก่อน
เฮ้ยให้คนให้คนไม่มีคะแนนบ้างดิ
งั้นเอาใหม่ไหม อ่าน้ำใหม่นะครับสามสองหนึ่ง
น้องวินครับนักเรียนวิน
พี่วินก่อน
นักเรียนวิน
อ่านักเรียนวินจะตอบว่า
วิน วินครับ
วินนะครับอ่าอ่าเรียกชื่อตัวเองทำไม
ไม่ไม่ตอบตอบหนึ่งก็ตอบหนึ่งตอบหนึ่ง
อ๋อตอบหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อ่านี่นะครับผมก็คือแชมป์คำต้องเชื่อมนะครับผมไม่อยากจะคุยนะครับ
เอาไม่ใช่ตีลังกาเหรอพี่
มานะครับเอาสองร้อยข้อไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
ตีลังกาเป็นกริยา
เอาเหรอ อ๋ออ๋อ
เอาข้อไหนข้อไหน
อ่าเอา easy สาม
เอา easy สามนะครับโอ้แม่งเล่นแต่ง่ายดีว่ะ
ใช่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 กูดูทางแล้ว
ลักษณะนามของนาคือข้อใดหนึ่งแปลงสองแผ่นสามที่สี่ไล่ครับอ่าพี่วินเป็นคนแรกนะครับพี่วินจะตอบว่า
แปล แปลงครับ
แปลงนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ไม่ครับคือหนึ่ง
เย่
ป่าป่าป่า
เอาไม่ใช่ไล่เหรอ
ไม่ใช่
แดง
เออกูก็ไล่
เออ
พี่วินครับพี่วินจะเลือกคำถามจากหมวดใดเป็นอันดับต่อไปครับ
easy easy
อี อีสัตว์มาเหลือแค่สี่อันเดียวแล้วนะครับ
เฮ้ยเปิด
โอ้โห
Google ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โห
ได้นะครับ ไม่ได้นะ
มันมีกี่แม่วะ
มาโจทย์ข้อต่อไปนะครับถามว่าจงไล่มาตราตัวสะกดมาให้ครบทุกแม่สามสองหนึ่งจับเวลาครับมาพี่วินเป็นคนแรกอีกแล้วนะครับกูว่าไฟแปลกๆแน่เลยนะฮะ
ไม่ แม่กง แม่กล
อ่าแม่โกน
แม่เกิร์ล
แม่เกิร์ลเออ
แม่เกย
แม่เกิร์ลเออเกิร์ล
แม่กบ
แม่กบเออเสียงมันดิจิทัลเลย
แม่กด
แม่กดอ่าแม่กด
เฮ้ยอะไรวะเอ่อแม่ไก่อ่าอะไรนะใครคุณพูดอะไรนะ
แม่ไก่แม่ไก่
แม่ไก่ไม่มีแม่ไก่แม่ไก่ไม่มีแม่ไก่แม่กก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 เออแม่กก
อันนี้อันนี้แม่นี้พี่
แม่กกอ่าเจ็ดอัน
แม่กก
อ่า
มันมีเจ็ดอันใช่ไหมวะ
สิบเอ็ดไหมอะมีมียี่สิบหรือเปล่า
ไม่ใช่
มีอีกแม่นึงครับวินขาดอีกหนึ่งแม่นะครับไม่ใช่แม่น้ำนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่แม่แม่จ๋าดูหิวนมไม่ใช่
ใช่
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
แม่อะไรอ่ะแม่อะไรอ่ะแม่แม่แม่เหี้ยอะไรอ่ะแม่กาเหรอ
แม่การรับบน
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่ <laughs> กูไม่รู้แล้วว่ากูยอมอ่ะ
คุณคุณจูเนียร์ครับอย่างนี้เออนั่นไงเขา
ครับ
ยอมยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วผมเลยจะให้จับเวลาเลย
ยอมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่วินนะครับไปเลยนะครับไปดูดนมแม่ต่อนะครับอ่ะมานับต่อไปนะครับสามสองหนึ่ง
โอ้ทำไมไม่มีใครกดโอ้แย่งกันตอบจัด
นักเรียนโมตอบมาเลยครับเชิญเลยมีอะไรบ้างครับ
กบใช่ไหม
อ่าแม่กบ
กด
กดอ่าแม่กด
เอ้ยเมื่อกี้อะไรไปบ้างแล้วนะ
<laughs>
กดอ่ะ
อ่ะกดกบกลกกนับปะ
กกก็นับอ่า
เกย
เกย
เกล
เกิล
เกล
เกลอ่ะฮะ
อะไรต่อวะ
อีกสองแม่อีกสองแม่
เกยป่ะเกยป่ะ
อ่ะเกย
อันนี้เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
เคยพูดไปแล้ว
เดี๋ยวละ
เจ็ดแล้ว
เคยพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะพูดไปแล้วเหรอชิบหายแล้วกูไม่ได้นะ
อะไรวะ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
กล
อ่ะก้น
กบ
กบ
กดกก
กด
เกยโกเกลไปยังวะ
ไปแล้วไปแล้ว
ชิบหายละกู
อะไรต่อวะเอ้ยเออข้ามข้าม
อ่าน้องปาย
อ่ามี
ไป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 มึงเขียนมึง
อะไรทั้งหนึ่งสองรอบเลย
นะ
เขียนในแชทมึงเขียนในแชท
กงกล เอ่ออะไรนะเกลวเกลวอ่ะสาม
กี
กี่ฮะ
เกย์เหี้ยอะไรเกย์สัส
แม่กีแม่กีอ่ะ
กบ กบอ่ะ แล้วก็กด แล้วก็กกแล้วก็ กบอ่ะ คมคมไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยครบครับ
เฮ้ย
ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้บวกไปเลยห้าสิบคะแนน
โอ้โหห้าสิบคะแนน
ทำไมข้อ โอ้ยนั่งนึกกันตั้งนานห้าสิบเองเลย
และดีนะจดจากของพี่บิน
อ่าก็ เพราะฉะนั้นลองสองร้อยไหมครับ
จริงว่าอยากรู้มากเลย
easy หมดแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญน้องปายเลือกครับจะเลือกโหมดเลยครับระหว่าง normal hard และ legendary ครับ
มันเจอข้อพาทีผมหนาวแน่
ลี เอาเอา
hard hard พอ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 
อะไร
เอา Legendary ครับ
ที่ช้างอ่ะ
ฮะ
โอ้โห
legendary ใช่ไหม legendary ข้อที่เท่าไหร่ครับเหลือหนึ่งกับสอง
เอาหนึ่งครับ
มาข้อต่อไปนะครับงานประพันธ์ใดต่อไปนี้ไม่ใช่ผลงานของกรมขุนเสนาพิทักษ์หนึ่งมหาชาติคำหลวงสองนันโทปนันทะสูตรคำหลวงสามพระมาลัยคำหลวงสี่โคงเสพาสทานทองแดงขอเชิญตอบนะครับสามสองหนึ่ง
ก็ใครวะ
น้องแพทครับผม
อ่าเนาะ
ข้อสี่ครับ
ตอบก่อนครับ ข้อสี่เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอา
ขอเชิญตอบต่อไปครับสามสองหนึ่ง อ่าน้องโมก่อนครับน้องโมจะตอบว่าอะไรครับ
ข้อข้อสองครับ
ข้อสองเป็นคำตอบที่ผิดครับ
โอ้โห
เอ้ยเอานี่ตอบตอบอะไรวะตอบสองกับสี่ใช่ไหมโอเคได้ว่ะคุณได้บัวต่อ
สามสองหนึ่งกดครับอ่าพี่วินก่อนนะครับพี่วินจะตอบ
หนึ่งครับ หนึ่งครับ
ตอบที่ถูกต้องครับ
อ้า
เออ
ว
มั่วถูกอ่ะ
เน้นมั่ว
สองร้อย
คลิปนี้เน้นมั่วไม่เน้นความรู้
สองร้อยคะแนนนะ
ฉะนั้นพี่วินบวกสองร้อยไปครับผม
เฮ้ย
โอเคครับก็จะมาสรุปคะแนนให้ฟังกันนะครับตอนนี้นักเรียนวินนะครับมีอยู่สามร้อยห้าสิบคะแนนนะครับเย้ นักเรียนปลายมีอยู่สองร้อยห้าสิบคะแนนนะครับ
เย้
ส่วนนักเรียนโมนะครับกำลังตามมาเลยนะครับ นักเรียนแพทมีอยู่สองร้อยห้าสิบคะแนน
ตอนนี้พี่วินนำนะครับผม
โอ้ย
นำได้ยังไงวะ
ฟุกเฉย
ฟุกได้ไงอ่ะฟุกได้ไงอ่ะเอามอเอามอ
เอา
น้ำมอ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 เออ
อันที่เท่าไหร่ครับ
มีมีเหลือกี่อันอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สอง
คำถามคือคำในข้อใดต่อไปนี้เขียนผิดครับข้อที่หนึ่งศีรษะสองซีรีส์สามกระเพราสี่กฎหมายขอเชิญตอบภายในสามสองหนึ่ง อ่าแพทคนแรกครับ
กะเพราครับ
กะเพราเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะกะเพราเขียนผิด
จริง
ไม่มีรอเรือ
กะเพราไม่มี
เราไม่มีรอเรือ
ข้อนี้ผมทำเอง
เพื่อนเพื่อนผมเขียนผิดเกือบทั้งห้องอ่ะกะเพราอ่ะไอ้ปลายก็เขียนผิด
ไม่ใช่ศีรษะเหรอ
จริง
ศีรษะถูกแล้ว
โอ้จำได้แล้ว
อีดอก
ไม่น่าเลย
กูกูไม่น่าเข่าเลยกูดูโง่เลยไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่พี่วินดูตูดผมไปก่อนนักเรียนแพทได้คะแนนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนครับผมให้สิทธิ์แพทเป็นการเลือกคำถามต่อไปครับอยากจะได้หมดอะไรครับระหว่าง normal hard และ legendary ครับ
normal normal normal
normal normal
normal หนึ่งกับสามอ่ะเลือกสามมาเลยคำในข้อใดต่อไปนี้เขียนผิด วี สอง หนึ่งกระเทยวินสองอินเทอร์เน็ตสามไอศกรีมสี่กระทันหันสามสองหนึ่งตอบครับอ่าใครได้แพทก่อนหรือเปล่า
กระทันหัน
กระทันหันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เอ้า
ไม่ใช่สครีมเหรอไอศครีมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ไม่ไม่มันมีมันมีสูตรจำมันมีสูตรจำอยู่เว้ย
ไอศครีมมันใช้กอไก่มันเป็นไอศกรีม
ใช่กระทันหันกระทันหันมันไม่มีแบบรอเรือไง
มันมีสูตรจำ
ไม่ใช่กระเทย
ไม่ไม่ไม่กระเทยมีสูตรจำอยู่เว้ยกระเทยเขาบอกว่ากระเทยอยากเป็นนั่นเลยไม่ต้องรอเดี๋ยวเรามันเป็นกระเทยเดี๋ยวเราว้ายตายแล้ว
ไม่ไม่อย่างพี่เขาเรียกเกย์
นี่กับมึงเนี่ยแหละมา
เออโอ้โอ้ จะเลือกคำถามจากหมวดนะครับ
น้องมอน้องมอน้องมอ
นาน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 
Legend ครับอ่า Legend สุดท้ายนะครับแสดงความดีใจด้วยนะครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยสนชี้มาแล้วไอ้สัตว์
อะไรวะคือสนธิคืออะไรวะ
สนที่คุยเรื่องไง
ที่ส่วนทีเปล่า
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อเออเอออาจจะ
มานี่เป็นคำถามหมวด Legendary นะครับถามว่าคำใดต่อไปนี้เป็นคำสนธิครับหนึ่งคันธสีมาสองหัตถกรรมสามนักครินทร์สี่ปัญญาชนครับขอเชิญตอบภายในสามสองหนึ่ง อ่าน้องโมคนแรกนะครับน้องโมจะตอบว่า
ข้อสี่ครับข้อสี่
ข้อสี่เป็นคำตอบที่ผิดครับ
โอ้น้องโมยไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
อุ้ย ตายแย่ยัง
ขอเชิญตอบภายในสามสองหนึ่ง สองคนนี้พร้อมกันอ่ะ
นักเรียนบินอ่ะผมเห็นนักเรียนบินก่อนอ่ะ
อ๋อเหรอไม่เขาเขาโกงเขาโกงเขาโกงอ่ะให้ให้น้องปายดีกว่า
อ่า
เออใช่ใช่
ตาผมมันกระตุกได้แหละเมื่อกี้น่าจะไปนะ
เออน่าจะน่าจะไป
เฮ้ยทุกคนครับทุกคนอย่าลืมลาหมีกับจูเนียร์นะคนอาจจะไม่เจอเขาอีกแล้วนะครับ
โอเคมาพี่วินจะตอบว่าข้ออะไรครับ
พี่วินเลยเหรอบรรทัดสีมาแล้วกัน
คันธสีมาเป็นคำตอบที่ผิดครับเหลือสองคนนะครับขอเชิญทุกคนตอบภายในสาม สอง หนึ่งครับตอบพร้อมกันเลยอ่ะ
นักเรียนปลายนักเรียนปลาย
ฮะนักเรียนปลายก่อนเนาะอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นปายจะตอบว่า
นครินทร์
หัตถกรรม
เอ้ยแปลกๆนะแปลกๆนะ
ไอไออันที่สองอ่ะหัต
หัตถกรรม
กรรม
ดูมันอ่านหัตถกรรม
มันอาจจะเป็นแบบคำควบกล้ำก็ได้ไง
คำตอบข้อนี้คำว่าหัตถกรรม เป็นคำตอบที่ผิด เพราะฉะนั้นคำข้อนี้ก็ถือว่าไม่มีใครตอบถูกนะครับ เออเพราะฉะนั้นลินเป็นคำตอบที่ถูกนะคำสนธิคือคำที่เอาคำที่มีความหมายสองคำเป็นคำบาลีหรือสันสกฤตก็ได้
มารวมกัน
เอาปนกันสองคำให้เกิดความหมายใหม่และก็ยังคงความหมายเดิม ต่อมานะครับ เราจะให้เกียรติน้องปายนะครับในการเลือกคาถาต่อไปนะครับ น้องปายจะเลือกคำถามที่เท่าไหร่ครับ
เอาเอา hard ครับ
เลือก hard ใช่ไหมครับ อ่าได้
เอาหนึ่งครับ
คำถามข้อนี้ถามว่า ความเอ๋ยความรัก เริ่มสมัครชั้นต้นนะหนไหน เริ่มเพาะหมอกกลางวางหัวใจ หรือเริ่มในสมองตรองจงดี บทประพันธ์นี้มาจากงานประพันธ์เรื่องใดหนึ่ง
รู้รู้
กฤษณาสอนน้องคำฉันสองอีเหนาสามมัทนาพาธาสี่เวดิสวาดิสครับ ขอเชิญตอบไปในสาม สอง หนึ่งอ่า น้องโมก่อนครับน้องโมจะ
ข้อสอง ข้อสองข้อสองครับ
ข้อสองอีเหนานะครับ เป็นคำตอบที่ผิดครับ
โอ้โห
มันอ่านว่า
ตัด choice
มันอ่านว่าอีเหนา
อีเหนา
ไงกูว่าเราต้องเล่นมุกนี้
ว่าอะไรอีเห็นอีเห็น ขอเชิญตอบไปในสาม สอง หนึ่งครับอ่าน้องคนนี้น้องปายจะตอบว่าอะไรครับ
อ่ามัทธพาลาเอ้ยพาทา
ธนพันธ์เป็นคำตอบที่ผิดครับสาม สอง หนึ่งเอากันเลยนะ
วินวินวิน
เอาวินก่อนพี่เพราะฉะนั้นพี่วินจะตอบว่า
เวนิสวานิสครับ
เวนิสวานิสเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
อุ้ยมั่วมั่วมั่ว
อุ้ย
ไม่ครับผมไม่ได้มั่วครับคืออ่ะฮะอะไรนะ
รู้ได้ไงรู้อ่านแล้วรู้ได้ไงว่าเวนิสวานิส
ผมคือเวลาผมมีเวลาว่างจากการทำงานใช่ไหมผมก็ชอบนั่งเข้าห้องสมุดไปนั่งหาวรรณกรรมมาอ่านนะครับผม
อ๋อเวนิสวานิสเวนิสวานิสครับ
อ่า
เดี๋ยว normal กับ hard สองข้อ
เอา normal
อย่างละข้อ
normal อ่า normal
อุ้ยแต่โมยังไม่คะแนนเลยด้วยว่ะโอ้โห
น่าสงสารนะ
เอ้ยข้อนี้ข้อนี้ให้ข้อนี้ให้ข้อนี้
น้องโมอาจอาจจะไม่รู้ก็ได้เนี่ย
กล้วยชบาแก้ว
กล้วย
คำถามข้อนี้ถามว่าชื่อช้างทั้งสองตัวในภาษาพลีป หนึ่งถึงป สอง ชื่อว่าอะไรหนึ่งไอ้จอร์ดหมาคุมหน้าเซเว่นสองก้านกล้วยชบาแก้วสามใบโบกใบบัวสี่ดอกบัวก้านบัวสาม สอง หนึ่งใครก่อน
น้องวินน้องวิน
โอ้ยครับครับพี่วิน
เรียนวินครับตอบครับตอบว่าอะไรครับ
ใบโบกใบบัวครับ
ก้านกล้วย
ใบโบกใบบัว
ก้านกล้วย
ใบโบกใบบัวเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม ใช่ไหมกูเจาะกำแพงฉะนั้นตอนนี้เหลือ hard เหลืออยู่ข้อเดียวนะครับเราจะหยิบออกมาเลยนะครับคำถามข้อนี้
ทุกคนทุกคนทุกคนข้อนี้ให้โมไหมข้อนี้ให้โมไหมให้โมตอบก่อนเลย
ให้ให้ให้
เออแรกเลย
ตรงนะแทนที่เมื่อกี้ใช่อ่ะ
อ๋อเหรอเอาเอาเมื่อกี้มันยากไปมันยากไปอันนี้ดีกว่า
โจทย์ข้อนี้ถามว่าคำราชศัพท์ใดต่อไปนี้มีความหมายว่าคิ้ว choice มีหนึ่งพระหนุสองพระศุกร์สามพระพาหุสี่พระพมู
อ้าวโมตอบโมตอบให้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 โมตอบ
ตอบเลยตอบ
กูจะกูจะรู้ไหมเนี่ย
ให้โมตอบให้โมตอบก่อนทุกคนให้โมตอบทุกคนให้โมตอบทุกคนให้โมตอบ
หนึ่งในสี่หนึ่งในสี่หนึ่งในสี่โอกาสคุณคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากหนึ่งร้อย
ต้นต้น
หรือเปล่า
ยี่สิบห้าไม่ใช่เหรอ
เออยี่ห้าใช่ยี่ห้า
คลิปหน้าแข่งที่ศาสตร์กูวะ
ต้นใหม่
ทวนใหม่หนึ่งพระหนุสองพระศกสามพระพาหุสี่พระพมู
พโม
พะโม
ฮะพระมูพระมูเป็นคำตอบที่
ไอ้ใครยังไม่ได้ตอบเลยนี่
ไม่ได้ตอบเลย
เอาไอ้
พระศกพระศกครับพี่ชายพระศกครับ
บันได
พระศก
บอกขนาดนี้ต้องเชื่อผมแล้ว
ผม
เอาจริงเหรอ
เออพี่ชาย
เออเฉลยอ่ะ
พระศกเป็นคำตอบที่ที่
เขายังไม่ตอบเลย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูเสียกูไปก็ได้กูไปละ
ก็เอาภาษานั่นแหละก็คิดไว้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพระศกเป็นคำตอบที่กูค้างโอเคเป็นคำตอบที่ผิด สามสองหนึ่งอ่าน้องปายครับจะตอบว่าอะไรครับ
พระพระพระหนู
พระไพมณี
เป่าปีทุย
อะไรอะพระหนุอะพระพระหนู
พระพระหนุเป็นคำตอบที่ผิดครับเพราะฉะนั้นเหลืออยู่สองคนนะครับสามสองหนึ่ง
อ้าวให้ไปก่อนเหรอ
กดเลยพี่
กดเลยพี่พี่เองกดดีกว่าเอง
ไปเลยไปเลย
ไม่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 พี่ยังไม่อยากโชว์คนสุดท้ายกดเลย
แบบได้ได้ได้พออยู่
อ่ะมาข้อนี้นะครับพี่วินจะตอบว่าอะไรครับ
พระอภัยมณี
พระอภัยมณี
เป่าปีหรือเป่าคุย
เป่า
เป่าปีเป่าคุย
เป่าคุย
เป่าลูกโป่งดีกว่า
เอาเอาตื้นนะเงือกอ่ะคุณเซนเซอร์เองก็ได้เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ผิดครับคำตอบที่ถูกต้องคือพระพามูครับผม
โอเคนะครับแล้วก็จะมาสรุปคะแนนกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยได้ทำคะแนนไปได้กี่คะแนนนะครับอ่านักเรียนบีนะครับทำไปได้ทั้งหมดหกร้อยคะแนนเยอะที่สุดเลยนะครับเย้
เอสเป็นไปไม่ได้
ตึงโคตรตึงต่อไปนะครับนักเรียนปลายนะครับสองร้อยห้าสิบคะแนนต่อไปนะครับนักเรียนโมได้ไม่อยากพูดเลยเจ็บอ่ะ ไม่บอกดีกว่าไปเดาเอานะ ต่อไปนะครับนักเรียนแพทได้ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบคะแนน
เย้ เพราะฉะนั้น พี่วินเป็นผู้ชนะเลิศอีกเกมนึงแล้วครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับคนอันดับหนึ่งโดนนะครับ
เขาเขา
ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรอะไรละ
คลิปนี้
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริงคนคนที่หนึ่งไหมครับที่หนึ่งไหม
จริง
จริงจริงอันนี้จริง
เฮ้ยไอโบไปไอโบไปเปิดกล้องร้องเพลงชาติดีกว่าเออมามาต้องร้องถูกด้วยถ้าเกิดร้องผิดอันนี้ต้องต้องร้องใหม่ห้ามเปิดดูเนื้อห้ามเปิดเนื้อดู
แล้ว แล้วผิดกูจะเรียกตอมอมา
เฮ้ยทำไมกูต้องเอามันได้ด้วยวะประเทศไทย รวมเลือดชาติไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคืออะไรล่ะ
พังครับประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ประเทศไทยรวมเชือดเนื้อ
เอาไว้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 
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐประไทยของใครทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลเลยไทยล้วนไม้ รักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ทั้งลบไม่ขาดเอกราช จะไม่ให้ใครคมคี สละเลือดทุกญาติเป็นชาติพี่
เออ
เรื่องประเทศชาติไทย มีชัยชโย
เออ
มึงอย่าเอากูลง story ได้สัตว์
เอ้ยสรรเสริญต่อสรรเสริญต่อ
ค่ะ
เชื่อเชื่อไทยใจเขาลงอ่ะ
อ่ะมามาทุกคนเราปิดคลิปไปดีกว่ามาก็จบแล้วผมสับไหมครับคือลืมไปยังนะครับผมก็ อี พี สองเราจบด้วย part ภาษาไทยนะครับผมก็ก็ถ้าเกิดใครชอบอยากให้มีรายการนี้ก็คอมเมนต์บอกได้อยากให้เราทำหัวข้ออะไรต่อก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะขึ้นช่องทุกคนเอาไว้ให้นะครับผมหรือไม่ทุกคนก็กดลิงก์ทีเข้าไปดูนะผมลิงก์ทีจะมีช่องทุกคนในทีมงานผมหมดเลยนะครับเข้าไปกดติดตามทุกคนได้เลยนะครับผมก็ไปนี่สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับประเทศไทย
ประเทศไทยรวมเชื้อเนื้อชาติเชื้อไทย